เอา ได้ฉลองแชมป์ครับผม
อืม
ถ้วยเดียวก็เอาครับ
โอ้อย่าเพิ่งนะเนี่ย
อันดับที่ 8 นะครับ เตะไปแล้ว 32 นัดครับผม ครับเกมเริ่มครับผมไบรตันเจอกับอาร์เซนอล
มันก็ผิดไปแล้ว เอาแก้ได้เฉยเลยครับ
แค่ตัวได้ครับ เสียงมาครับ
เอ้า ทุ่มตะไคร่เลย
YouTube
อืมยิงง่ายได้เลย
เอาครับเกมเริ่มครับบิ๊กแมตช์ครับอาร์เซนอลเจอกับแมนซิตี้ ตั้งกันมาครับอาร์เซนอล
อืม
โอ้มวยหม่งด้วยครับ เอา ครับ เอ้าสวยเลยครับ เรียบร้อยครับ เหมือน
Plenty of quality in those two sides. Certainly one to enjoy.
เข้าชิงครั้งแรกในรอบ 7 ปีครับผม เนี่ยบรรยากาศครับที่เวมบลีย์บ้าง เอาครับเกมเริ่มครับผมสเปอร์เจอกับอาร์เซนอลในศึก ชิงแชมป์ FA Cup ครับผม นี่ครับรอเพื่อน เฮ้ยบอลหายแต่เลย
โอ้โหเหี้ยฟัน
มาดามแป้งมาดามแป้ง โอ้ย
This piece of skill. He times this absolutely perfectly. Great connection as well. We'll see this for years to come.
โอ้โห
Fantastic goal.
เตะเขาไปได้
Well, that's what she wanted.
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ไปแล้วครับดีกา
มาดามมาดาม
เอาแค่นี้แหละครับ เอามาดาม ไม่ทันแล้ว
โอ้โหตกใจหมด
รับถ้วยครับผม มาถึงเส้นชัยจนได้ครับเอฟเอครับโอ้โห ไม่รู้ผ่านใครมามั่ง
โอ้โหตามไป
เอา ได้ฉลองแชมป์ครับผม ถ้วยเดียวก็เอาครับ
Look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, like California gold.
ถ้วยเดียวก็ฉลองครับ
ตอนนี้อยู่ไม่ได้ดู
Found the light in me that I couldn't find.
ไม่อยู่ดูเลยของตัวนี่เลย
เดี๋ยวปีหน้าต้องมี3ถ้วยแน่นอนครับ
ตั้งแต่มือเนี่ย